ความคืบหน้ากรณีชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง รวมตัวร้องเรียนเนื่องจากไม่พอใจที่เจ้าของที่ดิน สร้างเขื่อนปิดกั้นทางระบายน้ำบริเวณปากคลองกำนันวาด จนได้รับความเดือดร้อน ล่าสุด นางสาวสุดาพรกองธรรม ในฐานะผู้แทนเจ้าของที่ดิน นายเกษมจันทร์สุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ นายสมปองรัศมิทักษ์ กำนันตำบลบางยอ และชาวบ้าน เข้าร่วมสังเกตการณ์การรังวัดที่ดิน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินอำเภอพระประแดง ซึ่งได้ข้อสรุปว่า การสร้างเขื่อนของเจ้าของที่ดินแห่งนี้ลุกล้ำเข้าไปในที่สาธารณะ แต่การก่อสร้างกระทำไปโดยยึดตามโฉนดที่ดินใหม่ ซึ่งไม่ตรงกับโฉนดที่ดินเดิม ซึ่งผู้แทนเจ้าของที่ดินรับทราบ และจะนำผลรังวัดนี้ไปแจ้งเจ้าของที่ดิน เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขเรื่องการสร้างเขื่อน คาดว่าคงต้องเห็นประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนมาก สำนักข่าว PNN News รายงาน